มานะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับว่าที่อยู่ของน้องหมาที่บ้านเขาอยู่กันยังไงนะครับ ว่ามีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งได้ออกกำลังกายไหม ปกติก็ปล่อยหมาไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ก็มีพื้นที่หน้าบ้านประตูบ้านเพียงแค่นี้ เปิดพัดลมให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แค่ตอนเช้าแค่ปิดไว้นะครับ ก็ขนาดกรงก็ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบ พื้นที่หน้าบ้าน การขับถ่ายของน้องเขาก็จะขับถ่ายลงพื้นดินที่อยู่โซนหน้าบ้านนะครับ เป็นหินกรวด หินลูกรัง ก็คือหินคุกนั่นเอง จะเป็นการเก็บถ่ายที่ง่ายนะครับ ใช้ที่ตักขยะ ก็มีพื้นที่ให้น้องได้วิ่งได้เล่น มีพื้นที่สวนหย่อมเล็กๆ แต่ต้องเอาลวดเอาไม้ขวางไว้ครับ น้องจะลงเล่นน้ำตลอดเลย เรากันไว้ก็ดีมาก ใช้สแลนทำเป็นม่านบังแดดสำหรับป้องกันแดดป้องกันขนน้องที่ฟุ้งก็มีต้นไม้เพื่อเป็นตัวดักจับขนน้องเวลาเราอาบน้ำส่วนอาหารที่น้องเขากินก็คือเป็นอาหารเม็ด พยายามให้อาหารเม็ดอย่างเดียวนะครับ ผมเคยลองให้หลายอย่างให้กินแล้วแต่ก็เกิดปัญหา น้องจะท้องเสียครับ การรักษาพยาบาลก็จะยุ่งยากเข้าไป การให้กินก็ไม่ต้องให้กินหลายอย่างเกินไปนะครับ ไซบีเรียนเป็นหมาที่ค่อนข้างจะกินอาหารน้อยนะครับ แต่ตัวโตจัง จัง จัง ไอตัวนี้ชื่อชินจังนะครับ หมาอายุ แปดเก้า เดือน ตัวโตมากแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เท่ากับพ่อเขา พ่อเขานี่ประมาณอีกหนึ่งเท่านะครับ หนู นี่ก่อน <laughs>